สวัสดีครับปืนกล ต.สุรัตน์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ทำมาดีเยอะอยู่ครับไฟนี้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมตั้งแต่ถอนไฟที่แล้วแล้วครับ
อ๋อคือก็ซ้อมอยู่ตลอดนะเนาะ
ไฟที่แล้วเหยียบตะปูครับ
อ๋อจังหวะไปพลาดบาดเจ็บก็เลยถอนออกก็เลยมาต่อยไฟต์นี้
ครับ ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต.สุรัตน์ครับ
อยู่ที่ระยอง
ครับ
ซ้อมทั้งหมดกี่วันที่นั่น
เยอะนะพี่เพราะไฟก่อนก็ซ้อมมาเหลืออาทิตย์สุดท้ายแล้วอ่ะก่อนถอนอ่ะแล้วก็พอเหยียบก็รักษาเท้าหายก็ซ้อมต่อแล้วก็รายการขึ้นเลย
อ๋อ แล้วจังหวะมา ตอนนี้ก็หายดีเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
25
25เราสูงเท่าไหร่
163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับไฟต์นี้
58ครับ 58 ครึ่ง
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นน้องนะกำลังสดเลยเพชรศิลา
ครับผม ครับ
ยังไม่เคยเจอกัน
ยัง
นี่ไฟต์แรก
ผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยน้องเขามาปะ
ดูมาอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์จำได้ไหม
มวยฝีมือก็ได้เดินก็ได้
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
กำลังสด เดี๋ยวไปรอดูบนเวทีเตรียมทีเด็ดมาไหม
มีแน่นอน แล้วล่าสุดเราต่อยไว้ ที่ วันนั้นที่รังสิตนะ
รังสิตครับ ครับผ่าน
วันนั้นเราเจอกับ
กุมารดอยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
นั้นแพ้ครับ
ไปพลาดแพ้คะแนนกุมารดอยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
118ครับ
118ก็คือเวทนี้เลย
ครับ
แล้วเราไฟนั้นเสร็จปุ๊บก็หยุดยาวเลย
ใช่ครับมีรายการต่อก่อนแล้วก็ซ้อมมาแล้วก็มาเหยียบตะปูแล้วก็ถอนมา
ไปหมด เราเลยหยุดไปทั้งหมดนี่กี่เดือนแล้ว
มันเดือนกว่าๆเดือนครึ่ง2
เดือนกว่า
เดือน
แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ เต็มร้อย
80 เต็มร้อยแล้วครับ
ร้อยเนาะ
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
แล้วว่าไฟนี้มานี่ต้องเอาชัยชนะกลับค่ายแล้ววะ
เอาครับ
ต้องดับความสด
ครับ
เอาเก๋าดับความสดว่างั้นเถอะ
ครับผม
แล้วเมื่อกี้เมื่อเช้าเรามาแล้วเหยียบตาชั่งสอบเกินอยู่
119ครับ
อ๋อเกินอยู่ปอนด์หนึ่ง
ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
เพราะว่านี่พี่ตามพวกเรานี่เหงื่อท่วมตัวเลย แล้วอย่างเราไปวิ่งนี่น่าจะแป๊บเดียว
เพิ่งมาถึง ครับ
นะเพราะอากาศมันอบอ้าวด้วย
ครับผม
ร่างกายตอนนี้ 100%
ครับ
แข็งแรง
ครับผม
พร้อมเลย
พอ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ร้อยแล้วประมาณ
หลายร้อยครับ
หลักร้อยขึ้น
ครับผม
เราคนจังหวัด
ระยองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ก็ฝากแฟนคลับระยองวันนี้ก็เต็มร้อยครับเปิดจอตู้ดูมวยเริ่มกี่โมงครับ
6 โมงตรง
เริ่ม 6 โมงครับต่อยประมาณ2 ทุ่ม
เกือบ
เกือบ2 ทุ่ม
เพราะเรามันอยู่ประมาณคู่เอกเนี่ยน่าจะทุ่มครึ่งได้
มวยเริ่ม6 โมง ต่อยประมาณทุ่มครึ่งครับไม่เกิน2 ทุ่มครับเปิดรอได้เลย 6 โมงเปิดรอได้เลยครับ
เจอเห็ดดู เล่นได้ด้วยเปล่า
เล่นได้ครับ
พร้อมได้เลยนะ
พร้อม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม